ครับต่อไปจะว่าด้วยการเชิญวิชาครูเสือเฒ่านะครับในสายมโนรานะครับ
ครับผมครับ
อธิบายได้เลยครับ
ในส่วนของพิธีกรรมวันนั้นเนี่ยครับของที่วัดในเต่าเนี่ยนอกจากพิธีกรรมการบวงสรวงการปลุกเสกแล้วเนี่ยจะมีพิธีกรรมหนึ่งนะครับที่เรายกขึ้นมาก็คือการนำมโนราหรือโนราเข้ามาผสมผสานเป็นศาสตร์และศิลป์ที่กลมกลืนกับพิธีกรรม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งในบทมโนราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีมากมายหลายบท12บท12เรื่องหรือ12กำพรัดที่โนราก็เล่นกันสมัยโบราณ
ครับ
เป็นการเล่นพิธีกรรมที่อิงอาศัยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน ภาคพื้นของภาคใต้
ครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเราทำพิธีการปลุกเสกเสือนอนกิน
ครับ
ในทางมโนราเองก็เหมือนกันนะครับในทางมโนราเองมีศาสตร์และก็มีบทกำพรัดข้อหนึ่งที่เรียกกันว่าบทเสือเนื้อแหยงนะครับบทเสือเนื้อแหยงเนี่ยเป็นการรำเล่นหรือการละเล่นที่เล่นเพื่อถวายครูหมอเสือ
ครับ อ่า อ่า ครับ
ครูหมอเฒ่า
ครับ
คำว่าครูหมอเสือครูหมอเฒ่าในที่นี้ก็เหมือนกับ บุคคลหนึ่งที่เรียนวิชาอาคมทางด้านเสือตบะเสือ
ครับ
จนแก่กล้าและก็กลายตัวเองเป็นเสือ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเสือเองเหมือนกันเสือที่เป็นสัตว์นี่ฮะ
อืม ครับ
ถือศีลหรือบำเพ็ญศีลภาวนาในถ้ำจนกลายเป็นมนุษย์ได้
อ่า
นี่เขาเรียกว่า คือหมอเสือเหมือนกัน
ครับ
เรียกว่าคือตาหมอเฒ่าตาหมอเทพเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งในบทนี้เราต้องอาศัยมโนราที่มีความชำนาญและก็มโนราบุคคลนั้นต้องเป็นโนราราชครูคำว่าโนราราชครูหมายถึงว่าเป็นโนราที่ผ่านพิธีการผูกผ้าตัดจุก
ครับ ครับ
อย่างสมบูรณ์ในพิธีกรรมทางโนราเรียกว่าโนราใหญ่
อ่าครับผม
ซึ่งโนราใหญ่วันนั้นเนี่ยเราได้รับเกียรติมาจากโนราแซมเสียงทองดาวรุ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งมโนราแซมเสียงทองดาวรุ่งเป็นมโนราอาวุโสของจังหวัดพัทลุง
ครับ
ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากมโนราแปลกดำบ้านท่าแค เรียกว่าสายตรงของท่าแคก็ว่าได้
ครับ อ๋อ
สายตรงของท่าแคเลยเป็นลูกศิษย์ของมโนราสมพงษ์น้อย
ครับครับ อ่า
ดาวรุ่ง
อ่านะ
ซึ่งท่านเองเป็นบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจทางด้านพิธีกรรมอาคมไสยศาสตร์ไสยเวทรวมไปถึงศาสตร์มโนราก็มีชื่อเสียง ปกติแล้วท่านจะติดงานมากนะครับต้องจองตั๋วล่วงหน้าแต่บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยด้วยความว่าท่านเองเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ประสูติวัดในเตา
ใช่ครับ
และอาจารย์ประสูติเนี่ยได้เอ่ยปากเชิญ
ใช่ครับ
ในวันที่ท่านอาจารย์ประสูติไปเสกพกศรัทธาที่วัดท่าแคซึ่งไปเจอท่านเหมือนกันในวันนั้น
อ่า ครับครับ
อาจารย์ประสูติเลยขอเชิญโนราแซมมาร่วมพิธีกรรม
ครับ
ซึ่งโนราแซมเองก็ไม่ปฏิเสธเพราะว่านับถืออาจารย์ประสูติเป็นอาจารย์
อ่าฮะ ครับ
ทีนี้ก็ท่านเองก็ได้มาร่วมพิธีกรรมเลยได้จับบท
อืม
ทาหมอเสือ
ครับ
ถวายในพิธีกรรม
ครับ
และก็นำบทตาหมอเสือเนี่ยมาการเชิญวิญญาณครูหมอเสือตาหมอเสือที่มีการนับถือทั่วภาคใต้เรียกว่าบทนี้นะครับเป็นบทรำถวายตาหมอเสือ
ครับ
ซึ่งจะมีการเอ่ยนามเสือเฒ่าเสือ เหลืองเสือลายเสือเมฆเสือไฟเสือชัยยาเสือลำพายปู่หมอเสือลำพายปู่หมอเสือชัยยาเสือปูเสือปลาเนี่ยเขาจะมีอยู่ในบทนี้หมดเขาเรียกเป็นการพรรณนาไปถึง
ครับ ครับ
ตาหมอเสือ
ครับ
เพราะอย่าลืมว่าภาคใต้เรามีหลายเขตมีหลายพื้นที่
ครับ
เหมือนในตรังวัดในเตาเองก็
อ่า
มีตาหมอเสือของวัด
ครับ
ที่เรียกว่าตาหมอเสือที่อาจารย์ประสูติได้ บูชาอยู่รวมไปถึงในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มี
อ่า
ชัยยาก็มีปู่หมอชัยยาพัทลุงเองก็มีหลายที่
อ่า อ่าสงขลาหาดใหญ่ปัตตานีอะไรมีหมดนะครับ
สงขลาเองก็มีหลายที่ มีหมดเขาเรียกว่าศาลตาหมอเสือที่เราเคยเห็นเป็นศาลที่เขามีการบูชา
อ่ามีทุกที่
ตาหมอเสือ
ผมไปก็เจอบ่อยครับอืม
ทีนี้เนี่ยการนำบทมโนรามาเชิญตาหมอเสือมาแบบนี้เรียกง่ายๆว่าเชิญมาทั่วมาจากทุกที่พอก็มาทุกที่ปุ๊บเนี่ยด้วยพลังอำนาจของครูบาอาจารย์แรงครูดวงจิตวิญญาณธาตุของครูหมอปูหมอ
อื ม อืม อืม
รวมไปถึงทวดเสือหรือว่าเหล่าบรรดาเสือเฒ่าทั้งหลายทั้งปวง
อ่า
เมื่อเข้ามาสู่ในพิธีกรรมเนี่ยมันจะทำให้วัตถุมงคลเนี่ยเกิดความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์
อืม
และก็สอดคล้องกับการใช้ศิลปะ เข้ากับศิลปศาสตร์ให้มันเข้ากัน
อ่าทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์
ใช่ครับ
ศิลปะในสายมโนราศาสตร์วิชาครูเสือ
ใช่เอามาผสมผสานกันทำให้วัตถุมงคลต่างๆที่ปลุกเสกในวันนี้มีความเข้มขลัง
นะครับอืม อืม
มีความได้แรงครูแรงครูได้จากไหนอย่าลืมว่าวันนั้นมีการเชิญวิญญาณตาหมอเสือมาจากทุกที่
ครับ ครับ
บวงสรวงตาเปลี่ยนก็เชิญแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
พิธีกรรมการอ่านองค์การเรียกว่าองค์การเสือเฒ่าก็รอบหนึ่ง
ก็รอบหนึ่ง ครับ
โนราเชิญอีกรอบหนึ่ง
ครับ
มันได้ทั้งศาสตร์ของวิญญาณที่อยู่ในชั้นต่างๆในการบวงสรวงก็เรียกว่าครูเสือในองค์การก็เรียกว่า
อืม
เกี่ยวกับเทพเสือพอโนราก็วิญญาณเสือทุกที่
ครับ อืม
ที่อยู่ในเขตแคว้นแดนทักษิณหรือแดนใต้
ครับ
แดนศรีวิชัย
ครับ
มารวมกันอยู่ที่วัดในเตา
อืมอืมอืม
แล้วก็อัญเชิญดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นนะครับนำมาสู่การปลุกเสก หรือเรียกว่าเป็นการแบ่งจิตอนุจิตแบ่งภาคให้ไปสถิตอยู่ในน้ำมันในว่านในยาในเหรียญในวัตถุมงคล
ทั้งหมดที่เข้าในพิธีครับ
ที่เข้าในพิธีกรรม เรียกว่าเป็นการดึงเอาพลังมาใช้
อ่าฮะ ผมเห็นตอนเชิญครูหมอนะเห็นท่านมโนราแซมนะที่ครูหมอเสือ ประทับอยู่เนี่ยเดินก็เห็นคลานไปรอบปริมณฑลเหมือนกัน
ใช่ในการลักษณะนี้เขาเรียกว่าลักษณะของเสือ ซึ่งเสือไม่สามารถจะเดินได้สองเท้าเหมือนมนุษย์ก็ต้องไปลักษณะแบบคลานเข้าไป
อ่า คลานไป อ่า
ซึ่งการคลานเข้าไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะคลานรอบมณฑลเพื่อที่จะนำเอาดวงจิตวิญญาณเหล่าครูเสือทั้งหลายทั้งปวงที่ตามอยู่กับมโนราเนี่ยเข้าสู่มณฑลในพิธีการปลุกเสกด้วย
อืม อืมอืม
เพราะวันนั้นเรามีการวางราชวัตรฉัตรธงเป็นเขตปริมณฑลระหว่างเขตสงฆ์กับเขตฆราวาสปลุกเสกแต่วันนั้นเนี่ยเราต้องอัญเชิญดวงจิตวิญญาณของครูเสือ
ครับ ครับ
เข้ามณฑลด้วยซึ่งจะเข้าไปได้ก็ต้องมีโนรานำพาเข้าไป
อ
ก็จะตามไปกับร่างของมโนรา
ืม อืม
นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่มณฑลพิธีกรรมแล้วก็ไปสักการะอาจารย์ประสูติซึ่งเป็นประธานในการปลุกเสกในวันนั้น
ครับ อ่าผมเห็นแล้วมีสักการะอาจารย์ประสูติแล้วก็มาไหว้พ่อเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนซึ่งเป็นเรียกว่าเจ้าพิธีดังพราหมณ์
อ่าใช่ อ๋อ
ดวงจิตวิญญาณเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่ามีดวงจิตที่เข้าใจธรรมแล้วเขาเองก็จะมีลักษณะของถ้าว่าเปรียบเสมือนคนก็เรียกว่าวุฒิภาวะ
อ่า
ซึ่งเทพเทวดาหรือบรรดาครูทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะให้เกียรติกันหมด
อืม
พอให้เกียรติกันหมดปุ๊บในการทำพิธีต่างๆมันจะไม่ขัดกันเอามันจะไปแล้วสอดคล้องกันไปในแนวทางเดียวกันหมด
อืม ทีนี้ถามอาจารย์สิทธิชัยหลายคนก็สงสัยนะ
ครับ
มองก็คนบางคนไม่ได้อยู่ในพิธีหรือคนในพิธีก็สงสัยว่า
อ่า
ประทับทรงจริงไหมเห็นยังว่าบทได้โน่นได้อะไรได้อธิบายนิดนึงว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะของการแสดงกึ่งกับการแอบทางด้านจิตวิญญาณเขาเรียกว่าเป็นการแสดงเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณของความเป็นเสือ
อ่า ครับ
เมื่อเข้าถึงจุดนั้นเนี่ยครับก็เรียกจิตตารมณ์ของมนุษย์เนี่ย
อ่า
มันเข้ากับอารมณ์บรรยากาศดนตรีเอ่ยคาถาอาคมเอ่ยแรงครูเอ่ยก็จะทำให้เกิดความเข้มขลังพอเกิดความเข้มขลังปุ๊บดวงจิตวิญญาณของเสือก็จะเข้าสู่ดวงจิตของคนที่เป็นร่างเขาเรียกภาวะแอบ
ครับ อ่าฮะ ในที่นี้ก็คือมโนราแซมคือเข้ามาแอบนะครับ
เนี่ย แอบหรือว่าเขาเรียกว่าไม่ได้ประทับทรงเต็มร้อยแต่ว่ามีความแอบอยู่แต่ก็มีดวงจิตหรือแรงครูเสือเนี่ยแฝงอยู่ข้างใน
อ่า อ่า แฝงอยู่ข้างในนะครับ
แฝงอยู่ข้างใน
หรือหลายคนสงสัยว่าเชิญจริงไหมอะไรไหมทำไมยังว่าบทว่ากรได้
จริงๆจริงๆแล้วในขั้นตอนพิธีกรรมมันจะมีต่อไปจากนั้นอีกเยอะแต่บางเอิญว่าวันนั้นเราทำการปลุกเสกเราเลยไม่สามารถที่จะให้เต็มที่ได้ในส่วนนั้นแต่ถือว่าขั้นตอนนี้ก็สุดๆแล้วเพราะว่านำตาหมอเสือนำวิญญาณเสือเข้าสู่มณฑลแล้ว
ใช่ ใช่ อ่า ครับ
เรียกว่าการเข้าสู่ไปเพิ่มพลังให้กับวัตถุมงคล
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในส่วนพิธีกรรมในเรื่องของบทเสือเนื้อแหยงหรือการรำถวายตาหมอเสือในส่วนนั้นไป
อ่า ครับผม
นะครับทีนี้โนราก็จะจับบทอีกบทหนึ่ง เรียกว่าบทขุนแผน
ในว่าจะ ในจะถามอาจารย์ถึงเรื่องพอดีครับว่าเรื่องจับบทอีกทีนึง
การจับบทอีกบทหนึ่งก็คือบทขุนแผนในบทโนราเนี่ยจะมีบทที่เกี่ยวกับการปลุกเสกเครื่องรางของขลังอยู่บทหนึ่งเขาเรียกว่าบทปลุกบทขุนแผน
ครับ ครับ ครับ
จับบทขุนแผนขึ้นมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องและก็ต่อเรื่องเข้าไปสู่พิธีกรรมการปลุกเสก เพราะว่าขุนแผนเนี่ยตอนที่จะไปออกรบเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าจะเรียกโหงพรายปลายกุมาร
อ่าอ่า
เรียกคาถาอาคมปลุกอาคมทั้งหลายทั้งปวงปลุกขึ้นมา
อืม
แล้วไปปลุกเสกในหอพระ
ครับ
พอปลุกเสกในหอพระปุ๊บเนี่ยโนราก็ใช้บทนี้แหละครับ
อืม
ก่อนที่จะทำการปลุกเสกทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ก็จะจับบทนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นการจับบทเพื่อจะทำการอธิบายต่อไปว่าโนราจะเข้าสู่พิธีกรรมการปลุกเสกแล้วนะ
อ๋อแล้วทำไมต้องเจอหลวงพรายเลยวันนี้เอาเป็นจับบทขุนแผนเลย
จริงๆแล้วในการสร้างวัตถุมงคลอย่าลืมว่าภาคใต้เราเนี่ยทุกอย่างวัตถุมงคลทุกอย่างจะมีจิตตานุภาพที่แฝงอยู่ทุกสิ่งอย่าง
อืมอืม
ดังนั้นแล้วการปลุกโหงพรายการปลุกภูตเจตภูตการปลุกผีการปลุกเทพเทวดาหรือว่าการปลุกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นดวงจิตวิญญาณเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นสิ่งสำคัญว่าให้เขามารับรู้ให้เขามาเป็นบริวารให้เขามาเป็นกำลัง
อืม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  อืมอืม
เราอาศัยกำลังเทพเทวดาพรหมแล้วก็ รวมไปถึงชั้นล่างลงมาครูบาอาจารย์แรงครูรวมไปถึงพูด
อ่า อ่า พูดอ่า
เราต้องเชิญมาหมด
เชิญมาหมดอืม
เพราะว่าในการใช้งานของบุคคลที่แขวนวัตถุมงคลยกตัวอย่างนะครับ
อ่าฮะ
บางคนแขวนวัตถุมงคลเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจเราอาศัยพลังจากพรหมได้แต่ถ้าบุคคลหนึ่งบอกว่าฉันแขวนเหรียญนี้เพื่อฉันจะค้าขายให้ได้กำไรเป็นโลกียะนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
โลกียะเนี่ยเราแขวนพรหมอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วนะเพราะพรหมเนี่ยมันต้องวิหารสี่พรหมวิหารสี่
อืมอืมอืม อืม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 
เราต้องอาศัยแรงครูที่เป็นพูด
อืมอืม
แรงครูที่เป็นครูที่ยังไม่บรรลุในส่วนของเรียกว่าอรหันต์
อืม อืมอืม
ยังอยู่ในโลกียะซึ่งแรงครูมันก็จะแบ่งเป็นหลายจำพวก
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วการเชิญดวงวิญญาณหรือเชิญพลังครูมาจากหลายชั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะนำให้วัตถุมงคลที่เราใช้เนี่ยใช้ได้ทุก
ทุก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 คนที่ปรารถนาอ่าบางคน
ทาง บางคนเล่นการพนันพี่ออส
อ้าวใช่ใช่ใช่
บางคนเล่นการพนันเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ย
อ่าอ่า
ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ยเราไปขอพร
มันต้องใช้พูดแล้ว
เราไปขอพรของพระพรหมเนี่ยเทพเทวดาไม่ได้
<laughs> เราไปใช้เทวดาใช้พรหมไม่ได้ อ่าแสดงว่าเหรียญพญาเสือนอนคนนอนกินชุดนี้ใช้ได้หมดคุณจะไปใช้ทางไหน
จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง ใช้ได้หมดเอาไปทางด้านการพนันการเกี่ยวกับเรื่องการธุรกิจค้าขายเงินทองเป็นที่เสริมดวงเสริมชะตาหนุนดวงเนี่ยได้หมดเลย
อืมอืม อืมอืมอืมมันมีครบเครื่องหมดเลยอยู่ในชุดนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผมอ่า